สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Wuthering Waves ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนมาดูความสามารถของ Echo ที่จะอัปเดตเข้ามาในแพทช์ หนึ่งจุดหนึ่ง ทั้งในส่วนของ Echo Skill แล้วก็ Echo Set ซึ่งจะมีอันไหนที่น่าสนใจบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ ทุกคนผม MARK BREAKER เองนะ สงสัยจังเวลาที่เพื่อนๆเล่นเกม Wuthering Waves และอยากจะเติม Lunite บัตรรายเดือนหรือ Battle Pass เติมที่ไหนกันครับ ถ้ายังไม่มีร้านประจำ ผมแนะนำเป็น Elastic Shop ร้านที่ลดค่าเติมลงได้สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัยไร้การ refund แน่นอน สนใจใช้บริการได้ทั้ง สอง ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือว่า ไลน์ at Elastic Shop มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ Echo ตัวแรกครับ ขออนุญาตเรียกว่า Echo มังกรกันแล้วกัน เพราะว่ากลัวว่าจะเรียกชื่อจริงๆเนี่ยได้ไม่ถูกต้องนะครับ โดยสำหรับ Echo ตัวนี้เนี่ยอยู่ในระดับคอร์สสี่ครับ ส่วนเซตนั้นก็จะมีเพียงแค่เซตเดียวเลยครับ นั่นก็คือเซตที่ช่วยเพิ่ม damage ธาตุ Spectro นั่นเอง ทีนี้นะครับในส่วนของ Echo Skill เนี่ยหลังจากที่กดใช้งานแล้วในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ก็จะทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบด้วย Spectro Damage ซึ่งในช่วงระยะเวลานั้นเอง หากทำการกดใช้งาน Resonance Skill ศัตรูเนี่ยก็จะได้รับความเสียหายอย่างต่อเนื่องด้วย Spectro Damage อีกด้วย ทั้งนี้ในเว็บไซต์ของ Official เนี่ยหากเรากดเข้าไปดูในคอลัมน์ของการแนะนำ Echo นะครับก็จะมีภาพวิดีโอที่เมื่อเราทำการกดใช้งาน Echo Skill นี้ก็จะทำการยกตัวละครของเราเนี่ยให้สูงขึ้นไป แต่ว่ายังไม่ได้มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่าลักษณะการใช้งานจะเป็นยังไง อันนี้อาจจะต้องรอดูอีกทีหนึ่งตอนอัปเดตเข้ามาในเกม ต่อกันที่ Echo ชิ้นที่สองครับนั่นก็คือ Lumix Scale Construct โดยสำหรับ Echo ชิ้นนี้เนี่ยจะอยู่ในระดับคอร์สสาม มีโอกาส drop สอง เซตด้วยกันครับ นั่นก็คือเซต Void Thunder ที่ช่วยเพิ่ม damage ธาตุ Electro กับ Freezing Frost นะครับที่ช่วยเพิ่ม damage ธาตุ Glacio ส่วนความสามารถของ Echo Skill นั้นหลังจากทำการกดเนี่ยก็จะทำการเปลี่ยนร่างและเข้าสู่สถานะ Parry Stand ในช่วงระยะเวลาสั้นๆครับซึ่งในช่วงระยะเวลานั้นเองหากถูกโจมตีเนี่ยก็จะโต้กลับในทันที ในขณะเดียวกันครับหากถูกโจมตีด้วย Special Skill หรือว่าสกิลพิเศษก็จะสามารถขัดสกิลเหล่านั้นและโต้กลับด้วย damage ที่รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยเลยครับ Echo ตัวที่ สาม ครับ นั่นก็คือ Light Crusher เป็น Echo ในระดับคอร์สสามเหมือนกันครับ มีโอกาสในการที่จะ drop set เนี่ยเพียงแค่เซตเดียวเลย นั่นก็คือเซต Celestial Light เป็นเซตที่ช่วยเพิ่ม damage ธาตุ Spectro นั่นเอง ส่วน Echo Skill นั้นหลังจากที่ทำการกดใช้งานแล้ว ก็จะทำการเปลี่ยนร่างและกระโจนไปโจมตีศัตรูที่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับ สร้างความเสียหายแบบ Spectro Damage แถมการกดค้างนะครับยังมีลักษณะการใช้งานคล้ายๆกับ Inferno Rider อีกด้วย นั่นก็คือจะทำการเปลี่ยนร่างและเคลื่อนที่ไปในบริเวณด้านหน้าด้วยความเร็วที่มากกว่าปกตินั่นเองนะครับ Echo ตัวที่ สี่ ครับ นั่นก็คือ Glacial Deathman เป็น Echo ในระดับ Cross สาม นะครับ มีโอกาส drop สอง เซตด้วยกันครับ นั่นก็คือ Moonlit Cloud กับ Freezing Frost ซึ่งความสามารถของ Echo Skill นะครับ ก็คือจะทำการเปลี่ยนร่างแล้วก็สร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องให้กับศัตรู นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถที่จะกดใช้งาน Echo Skill นี้กลางอากาศเพื่อสร้างความเสียหายแบบ Mid Air Attack เนี่ยได้อีกด้วยเลยครับ Echo ตัวต่อมาครับ มีชื่อว่า Lava Lava เป็น Echo ในระดับคลอสหนึ่ง มีโอกาส drop สอง เซตด้วยกันครับ นั่นก็คือ Endless Vibration กับ Modern Lift ซึ่งความสามารถของ Echo Skill นั้นก็คือจะทำการ Summon Lava Lava ออกมาครับ ซึ่งในช่วงระยะเวลาสั้นๆที่ทำการอัญเชิญออกมานั่นเองนะครับ Lava Lava เนี่ยก็จะทำการโยนลูกไฟที่จะเป็นการสร้างความเสียหายแบบ Fusion Damage เนี่ยให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบได้ครั้งละหนึ่งเป้าหมายด้วยกันครับ Echo ตัวต่อมามีชื่อว่า Kling Bang เป็น Echo ในระดับคอร์สหนึ่งครับ มีโอกาส drop สอง เซตด้วยกัน นั่นก็คือ Celestial Light เป็นเซตที่ช่วยเพิ่ม Spectral Damage แล้วก็ Freezing Frost นะครับ เป็นเซตที่ช่วยเพิ่ม Glacial Damage ซึ่งความสามารถของ Echo Skill นะครับ ก็คือจะทำการอัญเชิญ Kling Bang ออกมาครับ หลังจากนั้นนะครับ Kling Bang เนี่ยก็จะทำการพุ่งไปยังศัตรูที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด และทำการระเบิดออกสร้างความเสียหายด้วย Glacial Damage ครับ แล้วก็มาถึง Echo ตัวสุดท้ายครับ นั่นก็คือ Dwarf Cassowary เป็น Echo ในระดับคอร์สหนึ่งครับ มีโอกาส drop สอง เซตด้วยกัน นั่นก็คือเซตที่ช่วยเพิ่ม damage ธาตุลม แล้วก็เซตที่ช่วยเพิ่ม Healing Bonus ซึ่งในส่วนของ Echo Skill เนี่ย เมื่อเราทำการกดใช้งานก็จะทำการอัญเชิญ Dwarf Cassowary เนี่ยออกมาทำการโจมตีศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบในช่วงระยะเวลาสั้นๆครับ
We can all go. Speak from your heart. Close your eyes.
และนี่เลยครับก็คือข้อมูลทั้งหมดของ Echo ที่จะอัปเดตเข้ามาในแพทช์ หนึ่งจุดหนึ่ง ที่ยืนยันแล้วจากทาง Official นั่นเอง ซึ่งหากใครนะครับที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ